สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะ สิ้นสุดการรอคอยอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปด้วงสาคูนะฮะหรือว่าด้วงมะพร้าวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ด้วงเป็นๆนะครับ แต่เราจะมากินแบบเวียดนามกันนะครับ กินสไตล์เวียดนามนะครับ ก็คือเราจะใช้ด้วงสดนะทุกคนเห็นไหม นะฮะเป็นด้วงสดนะครับ กระดิกกระดีเลยเห็นปะ ด้วงสดเรากินกับ น้ำปรุงก็จะมีน้ำปลานะครับ น้ำตาลน้ำปลา2ช้อนโต๊ะน้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีพริกสด นะฮะมีพริกสดมีตะไคร้ซอยนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมะขามลงไปด้วยนะครับ เมื่อกี้แอบกินไปหนึ่งตัวแล้ว แปลกมากใช้ได้เลยครับ ปรากฏว่าอร่อยเฉยนะฮะ เอาเป็นว่าเราไปฟังกินแบบ ASMR กันเลยนะครับกินด้วง สดๆครั้งแรกของลุงเลยทุกคน โคตรน่ากลัวเลย เคยกินแต่แบบผัดนะครับ ไม่เคยกินแบบสด ลองกินสูตรเวียดนามดูครับครั้งนี้นะ ทุกคนดูดิ แม่งมันยังกระดึบกระดึบอยู่เลยอะทุกคนดูดิเห็นไหม นะฮะ โอ้ my god สวัสดีชาวโลก ทุกคนดูดิ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าทุกคนเอาตัวไหนดีอะ โอ้ยทุกคน ไม่ไหวแล้ว มันเหมือนหนอนเลยอะมันก็คือหนอนอะไรทุกคนเห็นปะ แต่เราจะไม่กินหัวมันนะทุกคนเพราะหัวมันแข็ง เห็นปะ เหงื่อแตกแล้วทุกคน จัดไป มันนุ่มๆนิ่มๆแต่ก็มันนะ แต่พอกินกับน้ำจิ้มแบบเนี้ยอร่อยดีแล้วก็ ไม่เหม็นไม่อะไรเลย ไม่เหม็นข้าวไม่อะไร พอเราล้างน้ำเกลือไปครึ่งชั่วโมงนะ เอาล้างน้ำเกลือก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกประมาณ 3-4 รอบนะทุกคนบางสูตรก็จะล้างกับเหล้าขาวนะทุกคน โอ้ยสยอง โอ้ยทุกคนดูดิ Oh my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยทุกคน บ้าไปแล้ว แม่งดูดิ เย้ เย้โคตรน่ากลัวเลยดูดิ อร่อยเฉย เฮ้ย อร่อยว่ะ แปลกอะ เฮ้ยอร่อยว่ะ ทุกคน Oh my god มันมันดีอะ เคยกินแต่แบบผัดทุกคน แบบผัดให้มันแห้งๆอะแต่ไม่เคยกินแบบตัวเป็นๆแบบเนี้ยแต่ตัวเป็นๆเขาก็บางประเทศเขาก็กินกันเยอะนะทุกคน เห็นปะ เนี่ยดูดิ แห้งโคตรสยองเลยว่ะ แต่มันน่าจะมีโปรตีนเยอะนะทุกคนเขาเลี้ยงกันเป็นฟาร์มแล้วเดี๋ยวนี้ เนื้อข้างในตัวมันหวานนะ มันแต่มันออกหวานๆนะทุกคน โอ้ย เหงื่อแตกเลย ตอนเข้าปากอะมันลึกกึยอะ แต่พอตอนกัดแล้วมันก็โอเคอะทุกคน ทุกคนมันไม่ตายเว้ย มันอยู่ในน้ำปลาตัวพริกสดมันไม่ตายดูดิมันยังดิ้นอยู่เลยอะ Oh my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยเพื่อนๆ โอ้ย แม่ง ทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว อร่อยก็อร่อยไหมก็แปลกดี ดูกัน เฮียดูดิ โอ้ย มันสวิงใหญ่เลยโอ้ย ดูดิทุกคน สยองมากอะ เนื้อมันหวาน เนื้อมันหวานดีอะ แต่หัวมันกินไม่ได้นะทุกคนเพราะหัวมันแข็งไว้ มะกรูดกับตะไคร้พริกสดน่าจะแบบดับ อาจจะเป็นดับคาว โอ้ย สยองมากขอบอก ทุกคนฟังเสียงเนี่ย กินไปกินมาแม่งหลายตัวเลยทุกคน ตอนแรกไม่กล้าแม่งไปไปมามาจะหมดจานแล้วทุกคน บ้าบอจริงลุง โอ้ย มันไม่ตายอะทุกคนมันยังดิ้นนะ ทุกคน ขอให้ตัวสุดท้ายนะ ไม่ไหวแล้วทุกคน เหงื่อแตกหมดแล้ว เอาตัวไหนดีวะ ตัวนี้แล้วกันทุกคน นี่นะทุกคน ตัวนี้นะ โอ้ย โอ้ย มันก็อร่อยดีนะ แต่มันแปลกกันเองด้วย เอาอีกตัวดีกว่า เริ่มติดใจแล้ววะ ทุกคน อร่อย แปลกดี เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไงก็หามาทำกันได้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และก็กดกริ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องคุณลุงโคโค่นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ FC ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย